สำหรับ NUC ตัวนี้นะครับ
อันน่า
เอามาขอตังค์
เองเป็นคนโดดนะ เลือกเลยอยากโดดไหน ลับเลย
ต้องโดดเลยนะ เลย ปากเมื่อย
ฟาร์มเมอร์ แป๊บเดียวก็จบแล้ว map เนี้ย ปิ๊บอยู่ไหน ได้ยินเสียงปิ๊บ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 แต่หาปิ๊บปิ๊บไม่เจอวะ เนี่ย อ๋อมันอยู่ข้างบนเหรอ โอ้ โหยไม่ขึ้นก็ได้ มีปิ๊บอยู่ข้างบน พอใจยังฟาร์มแล้ว ฮะ ฟาร์มจนพอใจแล้วหรือยัง
ไปเถอะปะ
ฮะ
ไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาออกเริ่มเกมใหม่ฟาร์มใหม่ <laughs> ไปดีกว่า ขี้เกียจรอแล้ว
ยิงแน่นะ
ก็เล่นดิ ลบ mark ตัวเองออก
ว่าไง
กด M แล้วคลิกขวา
อันนี้ก็ยังได้ตั้งค่าหรอก
อะไรก็ตั้งดิ กล้องเขาควายคูณหนึ่งข้างในก็มีนะ แม็กไลท์ฟ้า ยา แม็กเฮฟวี่ม่วง ไอ้ฟ้า ยา ตั้งค่าล็อกเป้าคืออะไรเลย
ตั้งค่าล็อกเป้าที่มัน
เอาคลิกกด ESC เร็วๆ เซตอันบน อันสี่ เออ เฮ้ยไม่ใช่อันสอง เลื่อนลงมา อีกนั่นน่ะเห็นไหมช่องว่างอ่ะ
อีกเหรอ
คลิกซ้ายแล้วคลิกขวา
อันไหนเนี่ย
แล้วกดออกน่าได้แล้ว กล้อง อันนี้คือ R301 แอร์ดอ เขาหวดกันตรงนี้กระจุยกระจายเลยวะ ไปแล้วไป
ของแล้วเราก็ไปของเอง
แล้วไปเอา airdrop ก่อน มันก็ ตาย
รู้ว่ามีรอยคนตรงนี้
ใช่เขาได้ยินเนี่ยมันยังยิงกันอยู่เลยเนี่ย ไปดิ ตามหารอยมันดิ ทางนู้นอ่ะ ขอบฟ้าเลยมา อย่าเข้าวาร์ปนะ ในบ้าน เฮ้ย นึกว่าแม่งวาร์ปไอ้สัส เข้าไปฆ่ามันเลย มันออกมาให้เขาฆ่าว่ะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วฉันหมดแล้ว
ยังไม่ทันได้ยิงเลย
กว่าเองจะวิ่งมาถึงเขาก็ยิงดาวไปแล้วตัวหนึ่ง
เออ ไม่เจ็บ
เยอะแยะ
เหรอ
เออ
มิสเตอร์พีม
รอก่อนเล่นกันเลยอยู่ เรียกตั้งนานไม่มา
มิสเตอร์พีมฮัลโหล
อ๋อลืมเปิดไมค์
เออ
เออลืมเปิดไมค์เดี๋ยวก่อนรอจบก่อนเดี๋ยวเล่นกันเลยอยู่
เอาเลยเล่นด้วยเหรอ
<coughs> ไปเลยไป วิ่งนำเขาหน่อยดิเลย ต้องทำไงวะเนี่ยอ่ะวิ่งนำไปเลย ได้ยินเสียงปืนไหม ไปหน้าลิฟต์ ไอ้หน้าบังเกอร์มาใครละวิ่งไป เร็ว ถือเลข3กดเลข3วิ่ง กดเลข3วิ่งนะ แล้วสไลด์ด้วยไม่งั้นมันช้า มันจบกันแล้วมั้งตรงนั้นนะ ถ้ารอเข้าวาร์ปก็มาถึงเขาแล้วเนี่ย สแกนขึ้นมาเร็ว อ้าวเรียบร้อยดิล้มอ่ะเลขึ้นมาข้ามมันดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเลย เล <laughs> นั่งดูศึกดวลเดี่ยวเว้ย นั่งดูเลดวลกับมันอยู่ เดี๋ยวเขาวิ่งล่อให้เลตามไปเร็ว มันฮิวอยู่เลย เอ้ยเลยิงคนฮิวตาย
เออ
มาแล้วเลยสแกนได้ไหม
เออ
เลเร็ว กี่วิกี่วิ
นี่ไง
อ๋อ
เอามันดิ
เออ เออ
ขึ้นไปโดนนั่นน่ะ บนหัว บอกแล้วขึ้นไปโดนฮิวฮิวอยู่ตรงนั้นแหละแล้วฮิวไว้
เออ
เนี่ยออกเทนอยู่เนี่ย โอ้ย เอาเลเขาฆ่าให้แล้วตัวหนึ่งไว้เอาที่เหลือของเลนะ เขาจะวิ่งหนีมัน
เออ
อยู่ข้างในเลยอยู่ข้างใน อยู่ตรงเพื่อนมันอะ เอาเลยเอา
โอ้ ลูกทอง
<laughs> โอ้เขาอุตส่าห์ขี้โกงช่วยยิงแล้วนะเนี่ยหลอยไปตั้งเยอะ เข้าไปเก็บ
เองอะแกล้งเขาเอง
เข้าไปแลกเกาะแกล้งอะไรล่ะเขาก็จะให้ฝึกไง หิวยาเร็วๆโหยืนเก็บเลือกปืนใหญ่มีความสุขช้อปปิ้ง
<laughs>
เกมฟาร์มที่แท้ทรู
แน่นอนพี่
มาแล้ว สแกนลงมาข้างล่าง เอาสแกนได้ยัง
แป๊บนึงเอาเขาก่อน
เออเดี๋ยว
ทำไมวะทำไมบอก99ยิงยากมันไม่ได้ยาก
อยู่ตรงเขาเนี่ยเลย ดาวแล้วหนึ่งเอ้าไม่ดาวได้ไงวะ อ่ะ ฆ่ามันดิตามมันดิมันเป็นอันเนี้ยอ๋อมันเสียงฮิวอยู่ข้างบนเนี่ยเลยอยู่กับเขาเนี่ย เร็วเสียงยิงกับเขาเนี่ยเร็วมาช่วยหน่อยเร็ว ตัวปลอม เห็นยัง เนื้อไพ่เนื้อไพ่เดี๋ยวเนื้อมันกันให้มา เอาเร็วเร็วมันจะตายแล้วเลย เร็ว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  ไป
ก็ได้คนดูอ่ะ
เก็บเกาะม่วง
อืม เดี๋ยว
มีคนบินมาลงแล้วเลย ตีใหม่กำลังมา
เดี๋ยวนี้ขอหิวก่อน
เร็วด่วนด่วนกว่านี้
ดูคนนี้วะ
โอ้ยมายืนเนียวอย่างงี้โอ้พอแล้วเต็มแล้วมา เสียงใครชักปืนวะ ขึ้นมาข้างบนเลย สแกนดิ ไปล่ามันเลย มันหนีเราวะ ปล่อยมันเถอะ หนีก็หนีไป หนีเข้าร่องเขาไปแล้วไปเอาไปดักมันข้างหน้า
เออแม่
แต่มัน
ฮะ จะกินอ่ะ
เดี๋ยวเขากิน
กดเลข3วิ่ง ข้างล่าง
ก็ดิ
เห็นไหมนะ
เดี๋ยว
เพื่อนมา สแกนไปยัง มัวแต่ฮิวอยู่ฮิวไม่เห็นฮิวขึ้นเลยฮิวทำไมเลือด
นี่อยู่
ฮิวยาเกาะโอ้ยเลือดยุบไปกระตึงนึง
เลือด เฮ้ย
ที่อื่นอะไรตัวเฮียนั่นแหละ ไปไปเล่นมัน เขาดาวแล้ว สแกนมันดิจะได้เห็น ไม่มียาใหญ่เลยเหรอ
ลงมาตามไปแล้ว
เออรู้แล้ว
วิ่งตามรอยมันไป
มันเล่นอะไรบัตรฮาวเหรอ
เล่นเวที
ทำไมมันตามถูกจุดจังวะ จอก ฟินิชชิ่งแม่งนะมันไส้ นึกว่าเก่ง ผ่านมาเร็วเลย
จะหลับละ จอมืดละ
ทันอยู่คานลงมาหาเขา
เนี่ย
ไม่นานแล้วมั้งเนี่ยมีคนอื่นมาแล้ว วิ่งเข้าไปในบ้านก่อนแล้วกัน
จ้ะแม่ จ้ะ ไม่เห็นเลยนะคะแม่ โอเคจ้ะจะได้ลงไป จ้ะ โอเคจ้ะแม่เดี๋ยวหนูไปดูให้ค่ะ จ้ะ โอเคจ้ะ อ่า
เก็บหมวกทองยังไม่ต้องเก็บก็ได้มั้ง มาเร็วๆเหลือ2 สควอต
เสียงคนมาเมื่อกี้โอ้ เฮ้ยเสียงวิ่งอยู่นี่
สแกนดิ
เสียงวิ่งอยู่ ได้ยินเหมือนอยู่แถวๆเนี้ย
มันเพิ่งชุบไปไม่รู้ชุบอยู่ไหน
นี่ไงรอยเท้า
ก็หาดิ
วิ่งเข้าเมืองนู่นไป
ดาวแล้วหนึ่ง
เราด้วยเราด้วย
อีกตัวหนึ่งเป็นของเล เร็วโลแล้วลงไป นี่เนี่ย
โอ้ยไม่โดนเลย
มาจ่องแค่วะ
ไม่โดนเลย
<laughs> ผมนี่ถ่ายทำสารคดีเลย
เฮ้ยเราได้ไปแล้ว
เออ
ยิงดิ <laughs> อยากให้ดูคลิปกันจังเลยถ่ายทำสารคดี แม่งยืนดูอยู่บนเขาปล่อยเลกับมันดวล1-1
ได้ได้
โอเคไปก่อนเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร